สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube สวัสดีแฟนเพจ Facebook นะครับทางช่องวินัยสุทธินะครับผม วันนี้ก็พาพี่น้องนะครับมาบ้านตะโกนะครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาติดตามหน่วยหนังนะครับเป็นหน่วยไหนเนี่ยไม่รู้นะครับแอดมินไม่ยังไม่รู้เลย นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับใน งานนะฮะว่าจะเป็นหน่วยหนังหน่วยไหนนะครับผม แต่ดูนะครับเมื่อกี้สังเกตดู ก็น่าจะเป็นงานฌาปนกิจนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนนะครับที่ไม่มีที่ไปครับเรียนเชิญนะ ได้ที่ บ้านตะโกนะครับ
ฮัลโหล
ตำบลบ้านยางนะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
บัตรตอนนี้นะบัตรเอิงរួចហើយណា
นะครับผม มาถึงแล้วนะครับ
ក៏ អូយលេវបងប្អូនរៀប
เสียงจากเจ้าภาพนะครับ
គូន ចៅ
ก็น่าจะ
ណាគួយបាត់រៀបរបស់ទៅវត្តលេណា បាត់
ไปไปเก็บที่แล้วนะฮะ
មកនេះ ទៅវត្តលេណា បាត់
มาถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เจ้าภาพพร้อมที่จะออกไปเก็บอัฐิแล้วนะครับ ในส่วนของหนังวันนี้นะครับก็ตั้งอยู่ นะครับหน้าบ้านเจ้าภาพนะครับผม ฉายวันนี้คืนนี้ไม่รู้ว่าโต้รุ่งหรือเปล่านะครับ โอ้เสียง เสียง โหมโรงนี่ก็ไม่รู้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนนะ
ตอนนี้ก็สุดแล้วแต่ส
นะครับเป็นหน่วยขอุง
ดแล้วแต่ลูกหลานและญาติพี่น้องลูกหลานทุกท่าน
น้องใหม่ภาพยนตร์ นะครับน้องใหม่ภาพยนตร์วันนี้มาจัดฉายอยู่ที่บ้านตะโก
เพราะว่าบ้านอื่นบ้านไกลนั้นเขามาทำพิธีเสร็จแล้ว
นะครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัด จังอำเภอ เมืองเนาะ
นี้เป็นหน้าที่ของลูกหลานที่จะไปเก็บอัฐิกระดูกอัฐิกระดูก
จังหวัด บุรีรัมย์นะครับ วันนี้ตั้งจอฉายนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม
เออเป็นหน้าที่ของลูกหลานและญาติพี่น้อง
อยู่ใน ในมุมนะครับ
บ้านใกล้บ้านไกล
มุมตรงนี้นะครับมุมแคบๆนะฮะ
เป็นที่เป็นที่ญาติพี่น้องก็ตอนนี้
ก็หน่วยเล็กๆลงได้นะครับ
ถึงเวลาแล้วเขาแจ้งมาแล้วว่าว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับ ทีมงาน นะฮะตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่นะครับทีมงานน้องใหม่ภาพยนตร์
ก็ บอกลูกหลานให้
สวัสดีครับ
เตรียม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
รถลูกไปพร้อม
ว้าวสวัสดีครับ มาอีกแล้ว
วัตถุครำ
<laughs> วันนี้ได้งานนะครับจากน้องใหม่
น้ำส้ม น้ำมะกรูด
ภาพยนตร์นะครับผม กำลัง
บายฉลองรักตะเกียบ
กำลังต่อสายไฟนะระบบไฟ
ครับ
เนี่ยเหลือเหลือสุดท้ายแล้วบระบบไฟนี่ ตรงนั้นติดติดตั้งหมดเหลืออะไรอีก
เออเจ้าเที่ยวเที่ยวเจ้านั่นนั่น
ขยายก็ต่อเรียบร้อย ใช่ไหม
แล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
คนละแผนกเขาก็รู้ทั้งนู้น
คนละแผนก
อ๋อคนละโบแบ่งหน้าที่กันเอาดีแล้ว
แบ่งหน้าที่กัน
ตอนนี้ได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 ้
อันนี้ก็ระบบไฟ
ระดับ
ได้ได้
อ่ะก็นี้ก็เป็นเจ้าของเด้ใช่ไหม
ครับ
เออก็เคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นนะฮะ <laughs> ก็ได้รู้จักรู้จักพี่สมัยสมัยชาวแกมาอย่างนี่
ทำไมรู้ได้มาเนี่ย ทำไมมานี่นี่ยังเลยยังไม่เห็น
อ๋ออย่างนี้ อะไรมาก่อนอ่ะ ให้ทีมงานทำงานต่อนะครับ
เออ
นี่ระบบไฟครับแกกำลังต่ออยู่นะครับพามาดูระบบไฟก่อนนะฮะ
อ้าว ขอเฮ้ย น้ำด้วย
อันนี้จอเท่าไหร่จอสิบเมตรหรือจอแปดเมตร
แปดเมตร
แปดเมตรรองเท้าเจ็บพร้อมให้แน่
แปดเมตรเนาะ จอแปดเมตรนะครับผม
แต่ปาก คืนสู่สวรรค์นิพพาน
อันนี้ลงจอแปดเมตรนะครับกับงานฌาปนกิจนะครับ
ให้พ่อแม่ ให้พ่อให้แม่เราไปถึง
นะฮะนี่จอดูจอนะครับผม
ถึงไหน
จอเล็กๆนะครับ
ถึงสวรรค์นิพพาน
นี่
ลูกหลานจะได้มีความสุขความเจริญ
อันนี้ก็ใจรักเหมือนกันนะครับที่มาทำหนังนะครับผม นะงั้นบ้านเจ้าภาพก็อยู่ฝั่งทางนี้นะครับผม
อ้าวขอบคุณพี่น้องชาวบ้านตะโกทุกท่านอ้าวท่านผู้เกียรติทุกท่านขอเรียนเชิญนะครับ
จอขนาดนี้ครับผม จอแปดเมตรนะครับสำหรับน้องใหม่ภาพยนตร์นะครับ ก็อยู่บ้าน บ้าน บ้านตะโก
เอาลูกหลานทุกท่าน
หรือเปล่านะครับตอนนั้นเคยมาถ่าย
แต่งตัวอาบน้ำอาบท่าไปรับแม่เข้าบ้านใหม่
นะฮะ นี่ครับผมหน่วยเล็กๆนะครับที่ มอบ
วันนี้เรามีหนังภาพยนตร์
ความบันเทิงให้เจ้าภาพนะครับ ได้ชมกันก็อย่าลืมติดต่อได้นะครับกับ
หนังภาพยนตร์เทเลอร์ ทั้งวันทั้งคืน
น้องใหม่ภาพยนตร์นะฮะ สำหรับเจ้าภาพท่านใดสนใจนะครับเบอร์โทรก็เคยถามแกอยู่นะครับอยู่ใน ในคลิปนะครับ ก็เลื่อน เลื่อนดูนะครับแล้วก็ติดต่อได้นะครับสำหรับหน่วยนี้นะครับผม
เรียนเชิญครับ
เดี๋ยวเรามาดูในระบบนะครับในตู้เบสของเรา ของของของน้องใหม่นะครับนี่ ตู้เบสเป็น เป็นเขาเรียกว่าสูตรใดนี่ มาจากช่างนุนะครับมิวสิก นะครับ อันนี้ ตู้สูตรไหนครับนี่ จากช่างนุเขาเรียกว่าสูตรอะไร
ช่างลูกนั่นแหละสูตรอะไรหรอกผมก็
ต้องถามเจ้าของ
จำไม่ค่อยได้
ไหนเจ้าของนี่นะเจ้าของเสื้อเขียวเนี่ย
นู่นเสื้อสีน้ำเงิน ผมยาวนั่นน่ะ
โอ้ไอ้หนุ่มผมยาว <laughs> ในตู้อ่าช่างนุของช่างนุเลยนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถามก่อน นะครับเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหนี่สูตรนี้แน่นอนแน่นอนครับนี่ ถ้าใครต้องการที่จะต้องการตู้สูตรนี้ครับ ก็ติดตาม จากนุมิวสิกซาวนะครับช่างนุมิวสิก เนี่ยครับ เดี๋ยวไปถาม เจ้าของตู้ก่อนครับว่า เป็นสูตรอะไรตู้เบสของแกนะ โอ้สวัสดีค่ะอาจารย์อหนุ่มผมยาว
สวัสดีครับ
โอ้ <laughs> นี่ฮะเจ้าของตู้ตู้สูตรใดครับนี่
ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรดอกเขาเรียกออเดอร์ไม่รู้ออเดอร์อะไร
อ๋อ อ๋อออเดอร์
มันมีหลายออเดอร์
อ๋อครับครับ
ตลองปานนี้ให้ตลอง
เดี๋ยวให้ทีมงานต่อก่อนครับผมเดี๋ยวเราไปดู ตู้ต่อนะครับผม ก็เป็นออเดอร์สูตร อ๋อออเดอร์ออเดอร์เก้า ออเดอร์เก้า นี่ ออเดอร์เก้าดอกสิบแปดนะครับผมข้างในก็จะเป็นดอกไอบ้านะครับ ช่างแกบอกเมื่อกี้นะโอ้ เล่นของดีเลยครับไอบ้าอืม นี่ครับ เป็นตู้สูตรของช่างนุมิวสิกซาว นะครับผมนี่ฮะ โอ้เซอร์แบรนด์ของแกนะครับโอ้ทำได้สวยครับนี่ฮะ มาอยู่กับ ทีมงานน้องใหม่ภาพยนตร์นะอันนี้ก็เป็นเสียงกลางกลางแหลมอยู่ข้างบนนะ นี่ กลาง กลางลูกเบสเนี่ยนี่นะครับผมกลางแหลมมีแหลมด้วย horn อยู่ข้างบนนะแอคคอร์ดอืมนะครับแต่ละข้างก็ประมาณนี้นะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เท่ากันนะครับนี่ตู้ของช่างนุนะฮะ มา ควบคู่กับ หนังน้องใหม่ภาพยนตร์นะครับวันนี้มาจัดฉายอยู่ที่บ้านตะโกนะครับ เวอร์ระบบเสียงนะครับ โอ้โหเนี่ย เอฟ ซี มาคอยแล้วครับมา มามาเป็นกองเชียร์สวัสดีครับ
พอได้มึง
<laughs> เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี บ้านตะโกครับผม
เนี่ย
คืนนี้ โอ้เนี่ยฮะในทางด้านระบบเสียง power นะครับของทีมงานน้องใหม่ภาพยนตร์นะครับอันนี้ก็จะเป็น เอ็น พี อี
บัดออกได้มัน
สองพันสอง เอ็น พี อี สองพันสอง นี่ขับอะไรครับอาจารย์
กลางครับ
ขับกลางเนาะ นี่ฮะใช้ สองพันสอง ขับกลาง นะครับแล้วก็ เอ เอ็ม ดี อันนี้ ขับเบสบ่
ครับ
ขับเบส สี่ channel เลยเนาะ
ครับ
แน่นอนแน่นอนมันข้างล่างพันแปด พันแปดนะขับ horn
ฮอนกับแหลมครับ
horn กับเละ
แหลมข้างหนึ่งฮอนข้างหนึ่ง
เอาแหลมข้างหนึ่ง horn ข้างหนึ่งนี่ครับตัวล่างฮะ นี่ horn horn ข้างหนึ่งแหลมข้างหนึ่งนะสำหรับ สี่พันแปด นะครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นเสียงเบสนะครับตัวนี้ สี่ channel โอ้หลัง ฝั่งนี้ก็จะเป็น cross นะครับกับ อี คิว นะฮะโอ้ ขนาดนี้พอแล้วครับผม นี่ ใช้ได้เลยระบบเสียงนี้
เปิดดูมิกไหมล่ะ
ดัง สุดยอด
เปิดดูมิกไหม
ไม่มีมิกมิก
นะเออไหน mix โอ้
เออเบอร์มิกมึงมือเธอ
อยากเห็น mix
อยากเห็น mix จังเลย
เห็น power แค่นี้นะครับดูกล่อง power mix เอ่อกล่อง mix ไม่ใช่ธรรมดาในยาวยาวเหยียด
อันนั้นก็เรียนนะก็เซิน
โอ้ โอ้ นี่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 
คอนเสิร์ต
สปิริต สปิริตไลโฟนะ เมสุดยอดเลยนี่ มันเข้าคอนเสิร์ตเลยครับนี่เหมือนเวทีคอนเสิร์ตนะครับ mix โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ ระบบเสียงหนังของน้องใหม่ภาพยนตร์นะครับโอ้ขนาด mix เอง
ถ้าพื้นที่ใหญ่
แค่ตื่นเต้นแล้วนะครับนี่ mix เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ย
พื้นที่ใหญ่จะลงผีเสื้อ ผีเสื้อกระแทกหลัง
เออ
แต่ที่พื้นที่มันเล็กเลยใช้ตัวนี้
อ๋อ ถ้าชุดใหญ่เป็นผีกระแทกหลัง
บ้านบ้านนก
ใช่
โอ้โหนี่ครับรู้เหมือนกันครับโอเคเยี่ยมอืม
มันพอเฮ้ย นกอ่านเฮ้ย
นี่ครับผม
อันนี้
อ่ะ
บัตรมุยพ่อเฮ้ย
ทีมงาน
จบ
กำลังต่อข้างหลังอยู่นะครับ
อันนี้ก็
ระบบไฟระบบเครื่องเสียงนี่ครับการต่อ นะครับ
ต่อแบบพนอฝรั่งเหรอ
<laughs> โอ้ตามตามเรานะแนวเรานี่ครับ เบสนะครับต่อข้างเลยนะครับนี่ต่อช anel เลย นะครับอันนี้ก็ ข้างหนึ่ง นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นระบบไฟ นะครับ อันนี้กล่องไฟเนาะ กล่องไฟกระพริบ แบ่งหน้าที่การทำนะครับผมจะได้เสร็จไว นะฮะ อ่ะต่อไปเรามาดูขึ้นจอนะครับจอแปดเมตรของน้องไม้ภาพยนตร์นะครับผม นี่ฮะ ขึ้นจอง่ายๆนะครับ คนละข้างเลยนะครับดึงเลยดึงขึ้นแล้วนี่คนละข้าง อันนี้ข้างหนึ่งนะข้างหนึ่งฮะ ขึ้นละ น้องไม้ภาพยนตร์ขึ้นจอ จอแปดเมตรนะครับ ขึ้นละ นี่ ซ้ายขวานะฮะเนี่ย ดูข้างหลังครับดูข้างหลังต่อ เอขึ้นแต่แบบง่ายๆเลยนะฮะ จอเล็กแปดเมตรนะครับสองคนพอ นะครับโอ้จอลอยสูงครับ ขนาดจอน่าจะสิบหกส่วนเก้าแต่ขนาดโครงจอเป็นสี่ส่วนสาม แหมแน่นอนครับแน่นอน หน้าจอสิบหกต่อเก้านะ โครงจอก็สี่ส่วนสาม ดูฮะจอลอยลอยนะครับ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับนี่ ก็สวยเหมือนกัน นะฮะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะ ขึ้นจอของหน่วยน้องใหม่ภาพยนตร์นะครับ แบบง่ายๆอ่า ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ฝากไว้สักจอหนึ่งนะครับน้องใหม่ภาพยนตร์นะฮะ สนใจติดต่อนะครับ เบอร์โทรก็อยู่คลิปก่อนๆนะครับ เข้าไปดูแล้วก็ติดต่อนะราคาย่อมเยาราคาเป็นกันเองครับ นี่ครับน้องใหม่ภาพยนตร์ ตอนนี้ทีมงานก็จะ ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เต็มร้อยแล้วครับเหลือมัดจอนะฮะต่อไปก็จะลองเสียงฮะ ระบบไฟระบบอะไรก็ต่อเรียบร้อยนะครับระบบในด้านเสียงก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแต่ระบบเสียงว่าจะ ลองเสียงออกเป็นเช่นไรนะครับ จอแปดเมตรนะครับวันนี้ น้องใหม่ภาพยนตร์นะครับจอลอยนะครับจากพื้นดิน ประมาณ เมตร สามสิบเมตรสี่สิบ นะครับประมาณนั้นนะฮะจอลอย นะ ตู้เบสข้าง ข้างละสี่ใบนะครับข้างตรงกลางก็จะเป็น กลางแหลมนะฮะข้างบนก็จะมีฮอนด้วยนะครับข้างละข้างละปาก นะครับก็ไฟ กระพริบตาม เสียงนะครับ
โตไปเจี้ย
ข้างบนข้างละตัว
แต่มันเงือบมันขึ้นมันจะกันเนี่ย
รอเวลานะครับรอเวลา
มันจะกด
รอเวลาลองเสียง
นี่พูดเองนี่เองเด็ก
เป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ไอ้เขา
เรื่องราคานะครับ
นั่งไปเลยพอดีเดินไป
ก็ไม่ได้ถามนะครับว่างานนี้รับเท่าไหร่นะฮะ
พอดี
สังฆังอิมานิ
ต่อไปเจ้าภาพก็จะล็อกธงชัยนะครับผมตอนตะวะ
มายังพันเต ชัตตเขหิ
ได้เอาอัฐิมานะครับผม
รัตนัตตยัง อธิบูชา อมหากัง ตายะสุขายะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา
เป็นประเพณีนะครับเป็นประเพณีของเขต
ซึ่งพระรัตนตรัย
เขตอีสานใต้แถวบุรีรัมย์นะครับผม
ด้วยผ้าธงผืนนี้ขอจงเป็นไป เพื่อประโยชน์และความสุข
เป็นงานฌาปนกิจนะ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายพุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพวโหติ ดิธิเตโชภวันตุเตเทินเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย อ้าว
ปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
ต่อไปก็ เป็นพิธีการนะครับทางศาสนา เจริญพุทธมนต์นะครับเพราะว่าเอา
อิทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อัฐิมาแล้วนะครับผม ในด้านภาพยนตร์ก็รอที่จะ ลองเสียงนะ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แต่ก็แอดมินน่าจะไม่ได้อยู่จนกว่าลองเสียงนะครับดูไฟแสงสีนะครับนี่ไฟแสงสีก็เปิดแล้ว
กาเมสุมิจฉาจารา
นะครับตามนี้ นะครับอ่านไม่ชัดเจนช่วงกลางคืนนะฮะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายให้
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
เอฟ ซี ได้ดูในช่วงกลางคืนนะครับ อันนี้ไฟเปิดไฟแล้วช่วงกลางวัน ระบบ power
ิ
มุสาวาทา
นะฮะเตรียมความพร้อมฮะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เมื่อกี้ก็ลองเสียงไปเรียบร้อยนะครับแต่แอดมินไม่ได้ถ่าย
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
เพราะติดลิขสิทธิ์นะครับเพลงที่เปิดนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม ก็ วันนี้ฝากด้วยนะครับกับภาพยนตร์น้องใหม่ภาพยนตร์นะฮะ
ิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา
จอแปดเมตรนะครับ ลงพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ไม่ค่อยกว้างขวาง วันนี้ลงโต๊ะเวทนะครับ
อิ
มิ
ข้างละสี่ใบนะ
มานิปัญจ
แล้วก็เสียงกลางกลางแหลมนะข้างละสองท่อน
สิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
นะครับ ข้างละปากฮะ
สาธ
สี
ุ
นี่
เลนะโภคสัมปทา
ตามนี้นะครับผม
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส
ขอบคุณครับเอฟ
ทะเ
ซี ทุกท่านนะครับผู้
สา
ย
ติดตามทุกคนนะครับที่รับชมนะฮะ
ธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูทมังพลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตัง
คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม โอ้โห ขนาดเล็กๆแต่เสียงไม่ใช่ธรรมดาเลยเสียงใหญ่มากเลยโอ้ดังดีเดี๋ยวเราไปฟังข้างหน้าก่อน เอาลองแล้วลองแล้ว อยู่บ้านตะโกนะครับผมตำบลบ้านยางนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เฮ้ย แหม อยากให้มาฟังจริงๆเลยเสียงดังขนาดไหนอ่ะ โอ้ สุดยอดเลย ระเหิมแน่นอน มาใหญ่แล้วทีมงาน
ดูเพลง
มือมิกมือมิก
โลเทค โลมุย
เฮ้ย เบิ้งห้า
อ้าวเปิดตามใจ
One, two, three, four. Yo, give me something to dance to. Yo, give me something to dance to.